สามราศีที่คิดร้ายกับคนอื่นระวังจะเข้าตัวนะครับ หลายคนอาจจะอยากรู้นะครับว่าช่วงนี้นะครับทำอะไรทำไมมันติดขัดจังเลยนะครับ อาจจะเป็นเพราะวจีกรรมมโนกรรมกายกรรมที่คุณกำลังทำอยู่ก็ได้นะครับสามราศีนี้โดดเด่นมากที่ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะฮะทำอะไรที่คิดร้ายหรือผิดศีลนั่นเองนะจะเข้าตัวมาไปดูกันนะครับ เริ่มที่กลุ่มราศีแรกนั่นคือชาวราศีกุมครับ ชาวราศีกุมจริงๆเนี่ยเป็นคนคิดดีแหละ แต่บางทีช่วงนี้มันเจอพลังงานลบๆเลยทำให้เราคิดร้ายเนาะ มันเลยยิ่งทำให้เจออะไรอะไรที่แย่ตามที่สิ่งที่เราคิด เขาเรียกว่าดึงดูดนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นสามราศีนี้เลยเจอเรื่องที่ต้องดึงดูดอะไรแบบนี้เข้ามานะครับนะระวังราศีแรกนะ ราศีที่สองนะครับ ได้แก่ชาวราศีกรกฎนะครับ ชาวราศีกรกฎเนี่ยจะเป็นเรื่องของอารมณ์ครับ บางครั้งนะฮะอารมณ์มันอาจจะแบบหุนหันพลันแล่นแค่ช่วงจังหวะสั้นๆนั่นเองนะฮะ แต่อาจจะพาคุณเปลี่ยนชีวิตพลิกชีวิตกับเรื่องแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ต้องระวังนะครับ อาจจะทำให้คนเกลียดคุณทำให้คนมีปัญหากับคุณไปได้นะครับ ใช่ครับคุณอาจจะบอกว่าเอ้ยฉันไม่แคร์นะฮะ แคร์หน่อยเถอะ บางครั้งเขาอาจจะเป็นมิตรกับคุณในอนาคตก็ได้ ราศีที่สามนะครับ นั่นก็คือชาวราศีสิงห์นะครับ ชาวราศีสิงห์เนี่ยมักจะเจอปัญหาในเรื่องของคำพูดนะครับ รวมถึงพฤติกรรม บางทีเราด้วยความที่อีโก้สูง หรือบางครั้งเรารู้สึกว่าเราไม่ผิดเราไม่อะไรอย่างเงี้ย บางครั้งยอมหักไม่ยอมงอก็อาจจะเป็นปัญหาที่อันตรายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามราศีนี้นะครับควรระมัดระวังนะครับ คิดไม่ดีหรือคิดอะไรก็ตามที่แย่ๆเนี่ยมันจะเข้าตัวหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องระมัดระวังนะครับ ใครไม่อยากพลาดดวงดีๆแบบนี้ฝากกดติดตามอาจารย์แบงค์ด้วยนะครับ กดแชร์ออกไปด้วยนะ